สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศบีที ชาแนล วันนี้จะพูดถึงอาการกิริยาของผู้ทำสมาธิ ซึ่งมีทั้งภายในและภายนอก เรื่องนี้หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ได้พูดไว้อย่างไรไปฟังกันครับ
คนกำลังชอบ คนกำลังรัก อาการยิ้มแย้มก็ออกมา <coughs> อาการกิริยาเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มาทำสมาธิ เพราะว่าผู้มาทำสมาธินี่ อาการกิริยาต่างๆ เป็นต้นว่า ความเมื่อย ความปวด หรือว่าความคัน หรือว่าสิ่งอะไรต่างๆนี่มันจะขยุกขยิกออกมา <coughs> การที่มันแสดงอาการกิริยาออกมานั้น แสดงว่าเวลานี้เรากำลังต่อสู้ เพราะว่าการต่อสู้ในระหว่างอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ทำสมาธินั้น สิ่งที่จะมาต่อสู้เราก็คือการกระทบกระเทือนภายใน เพราะว่าเรากำลังคิด เรากำลังนึก เรากำลังมีความต้องการสารพัดในขณะนั้น แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะให้มันสงบ จะให้มันหยุด ปฏิกิริยานี้ต้องเกิดขึ้นแน่นอน ทีนี้ปฏิกิริยานี้ถ้าเรียกตามภาษาพระเขาก็เรียกว่ามาร มารอาจจะเป็นขันธมาร ขันธมารขันธะ คือร่างกายเราเนี่ยเขาเรียกว่ารูปขันธ์ก็เรียกว่าขันธมาร ทีนี้เราลองทบทวนไปถึงพุทธประวัติ พุทธประวัตินั้นเราจะเห็นเวลาที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ภายใต้ต้นโพ จะมีพวกมารมาประจน เรียกว่ามารประจน แต่คันธรจนาจารย์ หรือว่าผู้ที่แต่ง แต่งเทพนิยายบ้าง แต่งนิยายบ้าง แต่งนิทานบ้าง ความที่เขาแต่งขึ้นนั้น การแต่งขึ้นของเขาด้วยการมีความหมาย การมีความหมายนั้น อย่างที่พระยามาร เข้ามาประจนพระพุทธเจ้า พระยามารเข้ามาประจนพระพุทธเจ้านั้น เราก็เห็นเขาจะเขียนไว้หน้าแดงหน้าดำหน้าเขียว ตลอดจนกระทั่งขึ้นขี่ช้าง มีหอกมีเหลา อันนี้เข้ามาเพื่อจะมา ทำร้าย ทำร้ายพระพุทธเจ้า พระยาช้างก็ใหญ่โตมโหฬาร ตลอดจนกระทั่ง พวกมารทั้งหลาย ที่แสดงตัวอาการพิลึกน่ากลัวเข้ามา ประจนพระพุทธเจ้านั้น นั่น คือคันถรจนาจารย์ เขาได้รจนาไว้อย่างนั้น แต่ว่าการที่คนจะไปเชื่อว่า พญามารมีจริงไหม ทำไม มีรูปมีร่างอย่างนี้ การเชื่อนั้น เขาต้องใช้ปัญญา พญามารประจนพระพุทธเจ้า ทั้งหน้าแดงหน้าเขียวหน้าขาวหน้าเหลือง หรือพระยามารพุ่งหอก หรือ เอ่อเป็นฝนกรดลงมาตกใส่ อันนี้คือ เป็นปุคลาธิฐาน เรียกว่าเขียนให้รู้ว่าในตอนนั้น พระพุทธเจ้า กำลังเจ็บกำลังปวด ร่างกาย กำลังคัน สารพัด เพื่อที่จะให้ พระพุทธเจ้านั้นเลิกจากการนั่งสมาธิ ความเจ็บความปวดเหล่านี้ ก็แสดงออกมาเขียนเป็นภาพ ให้ปรากฏ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อ พระพุทธเจ้าจะชนะนั้น มีนางธรณี อยู่ภายใต้ฐาน ของพระพุทธเจ้า แล้วนางธรณีก็รีดมวยผมออกมา พอรีดมวยผมออกมาก็เป็นน้ำ มารพวกนี้จะตายหมด เรียบร้อยเพราะน้ำท่วม อันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนว่านางธรณี ในขณะนั้น ใจของพระพุทธเจ้านั้นเหมือนกับธรณีคือแผ่นดินเรียกว่าไม่หวั่นไหว น้ำที่ออกจากมวยผมนางธรณีนั้นคือน้ำใจ ที่พระพุทธเจ้ามีความกล้าหาญ สามารถที่จะ ทลายพวกมารคือความเจ็บความปวดความเมื่อย ความเหนื่อยความหิวความคันความสารพัดที่มันเกิดขึ้น นี่คืออาการกิริยา ที่เกิดขึ้นจากผู้ทำสมาธิ ทำไมเราจึงจำเป็นที่จะต้องทราบ และจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้ ก็เพราะว่าเป็นทางผ่าน ใครจะไม่ผ่านทางนี้ไปไม่ได้ ผู้ที่จะมาทำสมาธิทุกคน ต้องต่อสู้อันนี้เป็นอันดับแรก ไปเดี๋ยวก็จะไอ ไปเดี๋ยวก็จะจาม ไปเดี๋ยวก็กระจุก ไปเดี๋ยวก็กระจิกอะไรสารพัด สิ่งเหล่านี้ต้องมีน้ำใจ คือใจของเราเนี่ยเหมือนต้องทำเหมือนแผ่นดิน จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่เกา จะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเคลื่อนไหว อันนี้หมายความว่าอาการกิริยา การนั่งสมาธิ นั่งสมาธิก็เรียกว่าขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตัก อาการนั่งทรงตัวให้ตรงพอดีอย่าเกร็ง อย่าฝืน ยืดตัวจนเกร็ง ไม่ถูกต้อง มือ เอ่อทับมือควรมีผ้ารอง เพื่อให้เลือดลมเดินสะดวก อย่ากด ด้วยความเกร็ง อาจจะมีที่พิงหลัง เนื่องจากกระดูกสันหลังไม่ดีก็ย่อมได้ การหลับตาเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าลืมตาก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดอารมณ์ได้ บางครั้งอาจจะขยับบ้าง เพราะเกิดความไม่พอดีในขณะนั่งแรกๆ ก็ย่อมทำได้ แต่ถ้าอดทนก็อดทนเอาไว้ ถ้าจะขยับบ่อยๆ จิตมันก็เลยถอนกลับเสีย บางครั้งอาจจะก้มหรือเอียง ไปทางใดทางหนึ่ง ในขณะที่จิตมันจะสงบอยู่แล้ว เอียงก็ปล่อยให้เอียงไป บางคนเอียงนี่ นั่งเมื่อไหร่ก็เอียงเมื่อนั้น จนกระทั่งคอเอียงเอาจริงๆ อย่างหลวงปู่แหวนอย่างเงี้ย ท่านก็นั่งแล้วก็คอก็เอียง ก็เพราะว่าจิตมันสงบแล้วเอียงก็ไม่รู้เรื่อง อาการนั้น มีสองอย่าง ภายในภายนอก อาการภายในนี้เป็นอาการพื้นฐาน จำเป็นต้องทราบ เพื่อปรับปรุงให้เหมาะสม ข้อนี้ก็เปรียบเหมือนกับเครื่องมือ เช่นเครื่องมือทำกับข้าว เครื่องมือก่อสร้าง เครื่องมือแพทย์ เครื่องมือแกะสลัก เครื่องมือเหล่านี้นั้น ถ้าหากว่าจะใช้ให้มันเป็น เขาต้องมีการเรียนใช้เครื่องมือเหล่านี้ สองปีสี่ปีกว่าที่เขาจะ ทำ หมายความว่าอย่างนายแพทย์อย่างนี้ กว่าจะใช้เครื่องมือผ่าตัดเป็น เขาก็ต้องเรียนกัน เพราะฉะนั้น อาการเหล่านี้ที่เราจะเกิดความชำนาญ เราไม่ใช่นั่งสมาธิวันเดียว หรือสองวันเดือนเดียวหรือสองเดือน แล้วเกิดความชำนาญ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัย ความ ชำนาญในตัวของผู้นั้น ดังนั้นการทำสมาธิ ก็ต้องทราบถึงอาการกิริยาที่อาจจะขยับซ้ายหรือขยับขวาหรือแบบนั่งเก้าอี้หรือนั่งขัดสมาธิ การเดินก็ต้องมีความรู้ในตนเองว่าจะก้าวสั้นแค่ไหนจะก้าวยาวแค่ไหน หรือว่า อันไหนมันถึงจะพอเหมาะพอดีสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่เราจะต้อง ต่อสู้กับ พวก กิเลสว่ากันง่ายๆ การทำสมาธิในที่ชุมชน หรือการอวดอ้างเป็นการไม่สมควร อย่างที่พระองค์หนึ่ง พอเห็นรถไฟวิ่งผ่านเขาออกมานั่งสมาธิ พอรถไฟวิ่งพ้น ก็เลิกเช่นนี้เรียกว่าอ้าง ผิด การนั่งสมาธิรวมกันเป็นผลอย่างหนึ่ง เรียกว่าอัญญมัญญัง อัญญมัญญังแปลว่าอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างคนที่มานั่งสมาธิเป็นจำนวนมาก บางคนคิดว่าการนั่งสมาธิในคนเป็นจำนวนมากนี่ไม่ดีสู้นั่งคนเดียวไม่ได้ ไม่จริง การนั่งสมาธิที่รวมกันมากๆนั้น ใจของคนเราเนี่ย ในเมื่อเรามีจุดประสงค์อันเดียวกัน เมื่อเกิดจุดประสงค์อันเดียวกันแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นพลังชนิดหนึ่ง อย่างคนที่เดินขบวน หรือว่าต้องการอย่างนี้ในความต้องการอันเดียวกันมันกลายเป็นเรียกว่าพลัง หรือเรียกว่ากระแส เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามานั่งสมาธิรวมกันอย่างนี้ ถือว่าเรามีจุดประสงค์อันเดียวกัน จุดประสงค์อันเดียวกันคือมานั่งสมาธิณ ที่นครธรรม หลวงพ่อเป็นผู้นำ นั่งสมาธิ เรียกว่าจุดเดียว ทุกคนในที่นี้จะเป็นสี่ร้อยก็ตามห้าร้อยก็ตาม ที่เรียกว่าสี่ร้อยหัวใจห้าร้อยหัวใจ และหัวใจทั้งหมดเหล่านี้ได้ไปรวมเป็นอันเดียวกัน หมายความว่า ต้องการสมาธิเพราะฉะนั้น เอกภาพอันนี้เขาเรียกว่าพลังชนิดหนึ่ง ที่จะอาศัยช่วยซึ่งกันและกันได้ การทำสมาธิส่วนตัวโดยเฉพาะอันนี้เป็นลักษณะ ผู้ที่มีหลักทางใจควบคุมตนเองได้มีศรัทธาเห็นคุณเห็นประโยชน์ อันนี้เราไปทำด้วยตนเอง การไปทำด้วยตนเองนั้น เรามีหัวใจเดียว แล้วก็เราได้ฝึกหัดมาแล้ว และเราได้รู้จักทางแล้วอันนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเมื่อนั่งคนเดียวมันสบายเราก็สามารถนั่งไปได้หลายชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอาการกิริยาที่ในการศึกษานั้นพึงเข้าใจว่าที่เราศึกษาอาการกิริยานี้นะเป็นส่วนประกอบ การวางท่วงท่ากิริยาในที่สาธารณะ จึงไม่ควรทำให้ผิดปกติ เพราะจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรหรือเป็นตัวตลก แต่ในเวลาอื่นๆนะถ้าเราต้องการอยากจะสะสมสมาธิเราก็สามารถนึกพุทโธได้ อย่างไรก็ตามเรารู้เองภายในเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ต้องแสดงอาการออกมาภายนอก แม้จะมีการแสดงออกมาบ้างก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเจตนาไม่ได้อวดอ้างใคร อยู่ในใจของเรา เช่นอย่างเราอยู่ในบ้าน อาจจะมีสามีภรรยาอาจจะมีลูกหลานอะไรเหล่านี้ เราก็หาโอกาส ที่เขานอนหลับให้หมดก่อน หรือว่าโอกาสที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าเรานั่งสมาธิแล้ว พวกลูกๆก็ไปกวน พอกวนโมโหขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาด่าอย่างนี้ผิด อันนี้ผิดแล้ว อันนี้เรียกว่าสมาธิแตก เพราะฉะนั้น ก็อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเราต้องทำในเวลาอันควร การนั่งสมาธิขาขวาทับขาซ้ายหรือมือขวา ทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงนั้น อันนี้เป็นเรื่องของสมาธิอย่างจริงจัง เพราะว่าเป็นหลักการ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นหลักการ ที่พระพุทธองค์ ได้ทรงเลือกวิธีนี้ขึ้นมา เพราะว่าเป็นลักษณะที่องค์อาจกล้าหาญสง่างามไม่เป็นกิริยาที่น่าเกลียดน่าชัง สมควรที่จะเป็นท่วงท่าที่จะรบทัพชิงชัย ต่อข้าศึกคือกิเลสและเป็นอาการกิริยาที่ไม่ทำลายสุขภาพ อยู่ในลักษณะเลือดลมที่เดินได้สะดวก เพราะฉะนั้นบางครั้ง จึงได้มีการ นั่งกันเป็นเวลานาน หลักการเช่นนี้คือการดำเนินงานเกี่ยวกับสมาธิอย่างถาวร ถ้าทำได้ทุกเวลาเป็นวิธีการอันเป็นเรียกว่าต้นฉบับ อย่างไรก็ตาม แม้อาการกิริยานี้จะเป็นหลักเมื่อถึงเวลาปฏิบัติจริงความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่เป็นไร มือขวาหงายจะเคลื่อนไปวางอยู่ที่อื่นบ้างหรือว่า หงายไม่ดีก็คว่ำซะ อันนี้ไม่ว่ากัน หรือจะวาง ท่าใด หรือว่าเราจะนั่งเก้าอี้ แล้วเราก็หย่อนขา นั่งสมาธิมันสบาย คือว่าเราต้องทราบว่าจุดมุ่งหมายของสมาธินั้นอยู่ที่ใจ ร่างกายนี่เป็นส่วนประกอบ เมื่อใจของเราสงบด้วยการนั่งเก้าอี้มันก็ไม่มีปัญหา หรือว่า ใจมันจะสงบด้วยวิธีการนั่งแบบนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร มีเรื่องที่จะต้องเพิ่มเติมคือกิริยาของอุปทาน กิริยาของอุปทานนั้น มันจะพอเวลานั่งสมาธิเข้าภวังค์ พอเข้าภวังค์ไปแล้วเนี่ย มันก็จะสั่นผีเข้า แล้วก็มาเข้าใจว่าเทพบ้างปีศาจบ้างเจ้าพ่อบ้างวิญญาณบ้าง มีความเชื่อด้วยความประสงค์ ต้องการจะให้ช่วยเหลือ นานาประการทีนี้คนเข้าใจผิดนึกว่าเทพจริงๆปีศาจจริงๆเจ้าพ่อจริงๆก็เลยไปหาแล้วก็ไปไปดูชะตาบ้างไปดูคู่บ้างรักษาโรคภัยบ้างดูอนาคตบ้างดูหน้าที่การงานบ้างดูค้าขายให้มีโชคมีลาภบ้าง อา อาการกิริยาที่ บังเกิดขึ้น แบบผีเจ้าเข้าสิงนั้น จะบอกให้ทราบว่า เราเนี่ย พอเวลาทำสมาธิเนี่ยมันจะมี ทางผ่านอยู่อันนึง ที่เราจะต้องหนีไม่พ้น ก็คือภวังค์ <coughs> ภวังค์นั้นคืออะไรอย่างเรานอนหลับเนี่ยนั่นละจิตมันเข้าภวังค์ไปแล้ว แต่เวลาเราทำสมาธิเนี่ยจิตมันก็จะเข้าภวังค์อย่างที่เรานอนหลับเหมือนกัน แต่ มันเข้าภวังค์เวลาที่ เอ่อเรานอนหลับนั้น อันนั้นเรียกว่าธรรมชาติของภวังค์ ที่คนจะต้องเป็นอยู่ แต่ส่วนว่า เรามาทำสมาธิแล้วเราเข้าภวังค์นี้มันเป็นภวังค์ที่สร้างขึ้น ถ้าจับทางกิริยาอาการผิด จะเกิดความวิปริตขึ้นมาได้ เพราะการแสดงอาการอย่างนั้นเหมือนกับผีเจ้าเข้าสิง เนื่องจากกิริยาจิตในขณะเข้าภวังค์ตนของตนจะคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะแสดงเหมือนกับมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แล้วก็หลงไปตามอาการกิริยาเหล่านั้น แท้ที่จริงคือภวังค์ จิตณที่นี้ มันเป็นเพียงอาการกิริยาของบุคคลผู้ขาดสติเท่านั้น ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจในความเป็นจริงว่า เราทำสมาธิเวลานี้จุดประสงค์คืออะไร เมื่อเราทราบจุดประสงค์แล้ว เราต้องทำตามถึงจะบรรลุจุดประสงค์ ไม่ใช่ว่าเมื่อเกิดอะไรต่างๆในขณะจิตไม่มีสติ แล้วก็ถือเป็นจริงเป็นจัง ก็จะไม่ถูกจุดประสงค์ เพราะว่าอาการกิริยามีทั้งธรรมดา และโลดโผน เพราะการทำสมาธินั้น คือการทำจิตจำเป็นต้องผ่านภวังค์ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องอย่าไปหลงเข้าใจผิดในเรื่องของภวังค์ เพราะภวังค์นั้นเพียงเป็นทางผ่าน เราหลงในทางภวังค์เราจะไปไม่ถึงไหน อย่างไรก็ตาม ทางผ่านนั้น จะมีสิ่งแปลกๆต่างๆ ต่างจากความเป็นปกติ ในความเป็นปกติ ในความเป็นปกตินั้นคือเราเราท่านท่านเห็นอยู่ มีความรู้สึกนึกคิด แบบปกติธรรมดาไม่มีอะไร เมื่อเกิดภวังค์ผิดปกติขึ้น จึงมีทั้งคุณและมีทั้งโทษ การที่จะเป็นคุณนั้น คือทำให้เกิดความชำนาญคล่องตัว โดยที่จะเอาภวังค์นั้นเป็นดุจประตู แต่ว่าต้องรู้ว่าประตูจะเข้าไปข้างในเพื่ออะไร เพื่อเกิดความชำนาญในการเข้าออกก็พอแล้ว ที่มีโทษ เพราะเราไปหลงว่าประตูคือที่ที่ดีที่สุด เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตก็จะภาวะกังวล ตรงประตูนั้น แม้ประตูจะวิจิตรพิสดารเท่าไร มันคือประตู เพราะฉะนั้น ที่อธิบายในวันนี้นั้น ต้องการให้ทราบถึงว่าอาการกิริยาเนี่ยมีอยู่สองประการ อาการกิริยาภายนอก อย่างที่ได้อธิบายมาแล้วเนี่ยว่านั่งยังไงมันเจ็บยังไงมันปวดยังไงมันเป็นอะไร เราจะต้องผ่านมันไปยังไงนี่เขาเรียกว่ากิริยาการภายนอก กิริยาการภายในนั้น คือการเข้าไปถึงภวังค์แล้ว มันก็ไปเกิด อาการกิริยาเหมือนผีเจ้าเข้าสิง หรือว่า เหมือนอะไรก็ได้เพราะเวลานั้นมันขาดสติไปแล้ว มันก็ทำท่าทำทางเพราะว่าการทำท่าทำทางเหล่านั้น มันเกิดขึ้นจากอุปทาน ที่เคยได้ยึดเอาไว้เก่า แล้วมันจะแสดงออกในเวลา ในเวลาที่จิตมันเป็นจิตมันเข้าภวังค์เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า เราจะศึกษา ให้เข้าใจข้อเท็จจริงของเรื่องอาการกิริยานี้แล้ว เราก็จะต้องเข้าใจสองประการคือประการที่หนึ่ง กิริยาภายนอกประการที่สองคือกิริยาภายใน